สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันวันนี้นะคะ ไม่ได้ ทำคลิปสองวันป้าเพ็ญไม่สบายเป็นหวัด วันนี้ก็เลยจะมา อยู่บ้านหยุดงานไม่ได้ขายของเนาะ ก็เลยจะพาเพื่อนๆมาดูบอน หลังจากหมดหน้าหนาวนะคะ ตอนนี้ที่บ้านเราหน้าหนาวหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ฝนตกมา สามสี่ วันแล้ว บอนเราก็ตั้งต้นตั้งหลักใหม่ หลังจากที่เขายุบยุบไปบ้างเนาะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ที่มีอยู่หลังบ้านนะคะ ต้นพวกนี้เป็นต้นตั้งแม่ได้แล้วนะคะ เพื่อนๆหัวเขาใหญ่แล้ว ส่วนต้นนี้เป็นพวกเบบี ที่เราผ่าหัวไว้ตอนหน้าหนาว แล้วเขาไม่ค่อยจะติดไม่ค่อยจะโต ตอนนี้เขาเริ่มโตแล้วค่ะ อากาศเริ่มเปลี่ยนนะคะ ส่วนในถุงนู้นก็เหมือนกันค่ะ ก็เป็นพวกเบบีที่เราสั่งมา สั่งเป็นต้นเบบีเล็กๆมาค่ะ เพิ่งสั่งเพิ่งซื้อกันเข้ามาเนาะ นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าเพ็ญพาไปดูนะคะ วันนี้ไม่มี คลิปอะไรเป็นพิเศษนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ายังไม่สบายเสียงยังไม่ค่อยหายดีแล้วก็ เลยว่า ไม่รู้จะทำคลิปอะไรยังไม่ได้คิดเนาะ อันนี้เดินมาหลังบ้านมาเห็นก็เลยให้ดู อันนี้เป็นโคโลคาเซียนะคะเพื่อนๆ บอนเลมอนนะคะ อันนี้เขามีลูกแล้วนะคะนี่ ลูกออกนี่เพิ่งแยกต้นลูกต้นโตๆออกมาได้สองต้นเนี่ยค่ะ อีกต้นหนึ่ง นะคะ ส่วนนี้เป็นฟาโรค่ะ ฟาโรโคโลคาเซียเหมือนกันนะคะ หน้ากากฟาโรเมสนะคะเพื่อนๆ แต่เขายังไม่มีไหลนะคะเพื่อนนี้ป้าเพ็ญก็เลี้ยงประคบประหงมมา เขาเลี้ยงกันสองสามเดือนแต่ของป้าเพ็ญนี่สี่ห้าเดือนแล้วค่ะ ตั้งแต่เริ่มซื้อตั้งแต่ เริ่มเลี้ยงบอน ได้ข้อมานะคะ เป็นข้อเอ่อข้อไหล เขาโตช้าแล้วโอกาสที่เขาจะตายสูง โชคดีป้าเพ็ญก็ยังเลี้ยงเขารอดมา ตอนนี้เริ่มออกหน้ากากแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่เขายังไม่มีไหลให้เราค่ะ ต้นเขาก็เริ่มแข็งแรงแล้ว ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเบอร์รี่มาร์คนะคะ อันนี้ขี้เถ้าเยอะนิดนึงเพราะเอาน้ำขี้เถ้ารดนะคะเลยไม่ค่อยเห็นลายเห็นด่าง นี่เบอร์รี่มาร์คพอเขาได้ฝนเขาเริ่มสดชื่นแล้วค่ะเขาจะเริ่มสวยแล้ว ตอนนี้บอน เริ่มได้ฝนนะคะเพื่อนๆ ตอนหน้าหนาวนี่ไม่อยากจะโต อันนี้ไก่สุดสงวนที่เราเพาะชิ้นตานะคะ เขาไม่ยอมโตตอนหน้าหนาว เพราะหน้าหนาวว่าชิ้นตา เพราะชิ้นตาหน้าหนาวว่าเขาจะเออ พอหมดหนาวแล้วเขาก็จะโตพอดีเขามันไม่ใช่นะคะ มันไม่ค่อยโต ป้าเพ็ญว่าเพราะหน้าฝนเนี่ยผ่าชิ้นตาหน้าฝนน่าจะดีที่สุดในความรู้สึกป้าเพ็ญเนาะ อันนี้ก็คือต้นที่พวกเราสั่งมานะคะ อันนี้ก็สหัสเดชะ อันนี้เขาลงหัวเพื่อนๆต้นใหญ่อะ เขาลงหัวแล้วแล้วที่นี้เขาแตกลูกยัง เขาก็เลยทิ้งใบหมดเลย อันนี้เป็นต้นใหม่เขาขึ้นมานะคะ สองสามใบนี้ นี่ไก่ราชาวดีก็ลงหัวไม่ยอมแตกหลอดนะคะเพื่อนๆแตกหน่ออยู่ใต้ดิน เริ่มแตกหน่อ ทั้งหมดนี้คือนี่ไม่ยอมแตกหน่อไม่ยอมแตกใบค่ะ ไม่ยอมแทงหลอด ป้าเพ็ญก็เลยตัดเลยเพราะว่าเขาลงหัวหมดเขายุบ ยุบไปหาหัวใบที่อยู่เขาก็เหี่ยวเฉาไปเขาแทงหลอดไม่ได้เนาะ ตัดทิ้งเลยค่ะเพื่อนๆให้เขาขึ้นใหม่นะคะเพราะว่า ช่วงนี้เขาได้ฝนเดี๋ยวเขาขึ้นกันมาแหลกลานแทงหลอดกันแหลกลานแล้วค่ะ เนี่ยนะคะ แต่หน้าหนาวนะเลี้ยงยากค่ะเขาไม่โตอากาศเย็นบอนไม่โตนี่นางไหมค่ะ นางไหมเบบีที่เราผ่าชิ้นตาเริ่มโตแล้วค่ะนะคะ กัดสีบ้างไม่กัดสีบ้างเลยกัดสีด่าง อันนี้กัดสีขาว อันนี้เป็นเอายังกัดสีแดงมั่งนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมาเดร่าเป็นบอนดำตระกูลดำตระกูลเดียวกับพวกแบล็กเมจิกตระกูลโคโลคาเซียนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ส่วนอันนี้นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเบบีไก่สุดสงวนที่เราผ่าชิ้นตาไว้ ส่วนนี้เป็นต้นเล็กที่เราสั่งมาแล้วเราก็ เอามาอบไว้ให้เขาแข็งแรงอยู่ในถุงอบเราไม่มีตู้อบเนาะ เพ่นพามาดูนะคะ ในวันนี้ ไม่สบายสองวันไม่ได้ทำคลิปเลยค่ะเพื่อนๆไม่มีเวลาได้ทำคลิป เราก็เลยมาอัปเดตบอนเจ้าของดู หลังจากที่เขาหมดหนาวแล้วเขาจะเป็นยังไงพวกนี้สั่งมาตอนก่อนหน้าหนาวตอนช่วงหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆ เขาไม่โตค่ะ เขาไม่โตเขาไม่ไปไหนมาไหนเลยเนี่ยเขาทิ้งใบไปทีละใบสองใบ พอตอนนี้หน้าหนาวออกไปแล้วตอนนี้เขาได้ฝนอาทิตย์นี้ฝนตกทั้งอาทิตย์เนี่ยเขาแทงหลอดหมดเลยค่ะเพื่อนๆแทงหลอดกันออกมาหมดเลยป้าเพ็ญก็เลยคิดว่าการที่จะผ่าชิ้นตาเนี่ย ถ้าผ่าชิ้นตาหน้าฝนหรือว่า ช่วงนี้จะดีดีกว่าหน้าหนาวอ่ะเพราะว่าบอนสีเขาไม่ชอบอากาศเย็นเนาะ ถ้าอากาศเย็นแล้วเขาจะช้าการเจริญเติบโตนะคะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆ พวกนี้เป็นบอนบ้านค่ะ บอนบ้านนี่เขาไม่ค่อยจะมีปัญหากับเรื่องหนาวเรื่องฝนเรื่องร้อนสักเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆหนาวเขาก็จะ ไม่ค่อยทิ้งใบแต่ว่าเขาก็จะไม่ได้โตไปไหนแต่เขาไม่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 ค่อยนั่น ไม่ไม่ทิ้งหมดนะคะเขาก็ยังเหลืออยู่สามใบสี่ใบของเขา นะคะเขาแข็งแรงนะคะ นี่นะคะ โอเคค่ะ วันนี้พามาดูสวนหลังบ้านนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นลูกเบบีเล็กๆนะคะ พอดีนะคะอันนี้หงสุวรรณค่ะ เพิ่งสั่งมาได้สามสี่วันพระเพ็ญยังไม่เคยมารีวิวเพื่อนๆดูเลย น้องมาเป็นแบบ เอ่อวัยรุ่นนะคะยังไม่กัดสีดีแต่นี้เริ่มกัดสีแล้วค่ะเพื่อนๆหงสุวรรณนะคะ แล้วก็จะมีหงเหินหงเหินพระเพ็ญเคยรีวิวแล้ว ส่วนโซนนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้โซนนี้เป็นโซน Black Magic กับ Madeira ค่ะนะคะ อันนี้คือ Madeira Tropicool ต้นใหญ่ใบใหญ่ใบกลมเหมือนรูปหัวใจนะคะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้เป็น Black Magic ค่ะ เขาจะเป็นอยู่ตระกูลเดียวกันโคโลคาเซียนะคะ นี่นะคะ อันนี้หน้าบ้าน นะคะเราก็จะเก็บอะไรที่มันต้นใหญ่ๆหน่อย อันนี้ก็จะเป็นอีพีเนาะ มอนเตราเล็กนี่ค่ะ เนี่ยนะคะ อันนี้เขาไม่ค่อยจะโตเท่าไหร่เพราะเขาไม่ค่อยได้น้ำเนาะแต่มาเดร่านี่ลูกเต็มคอแล้วค่ะ มีไหลในไหลแล้ว เวลาเขาแตกก็แตกในต้นนี้แตกออกไหลแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ พามาดูส่วนหลังบ้านค่ะ อันนี้คือบอนที่มันไม่ทิ้งหัวไปมันไม่เหลือต้นไม่เหลืออะไรเลยนะคะ เหลือหัวอยู่ในดิน นี่เขาแทงหลอดแทงใบออกมาใหม่นะคะ ได้ละหนึ่งใบนี่ก็เหมือนกันนะคะ ส่วนอันนี้คือเบอร์กินนะเพื่อนๆโอเคค่ะ นะคะ